ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปนี้แอดจะเอาเด่นบนล่างของลาวพัฒนามาให้ลงให้เนาะเพื่อมันเดินต่อนะคะเพื่อมันเดินต่ออ่ามันจะมีอยู่สี่สูตรที่ยังบ่ทันหลุดเนาะค่ะอ่าที่จริงมันมีหลายสูตรก็นี่แต่มันเดินมือสองมืออันนี้มันหลายมือแล้วเอาลงมือนี้อาจจะหลุดเลยก็ได้พี่น้องค่ะไปเบิ่งคำเตือนเนาะคำเตือนทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเนาะค่ะไปเบิ่งสูตรแอดเพิ่งคัดลงมาเด้อหลักหน่วยบนล่างลาวพัฒนาไปได้บนล่างเนาะค่ะไปได้บนล่างเด้อค่ะพี่น้องสูตรนี้นะคะหลักหน่วยบนล่างลาวพัฒนาเนาะค่ะอุณหภูมิคือสิไข้แน่แล้วติพี่น้องแอดละบ่มักอากาศแบบนี้เลยเนาะค่ะหนาวโพดหนาวโพหลักหน่วยเด้อค่ะเฮ็ดมือแรกได้เก้ากับสองกับไปอยู่ที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะเอาหลักหน่วยอย่างเดียวเด้อค่ะสูตรนี้หลักหน่วยมาได้บนล่างพี่น้องนะคะมือต่อมาได้เก้ากับสองอีกก็มาที่หลักหน่วยล่างก็คือเลขสองงวดต่อมาได้หกกับเก้าเนาะค่ะมาหลักหน่วยทั้งสองเลยทั้งหกทั้งเก้านะคะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะงวดต่อมาเนาะค่ะได้หนึ่งกับสี่ สี่กับมาที่หลักหน่วยล่างไปหลักสิบบนนะคะเอาแต่หลักหน่วยเนาะค่ะงวดที่แล้วได้สามกับหกเนาะค่ะมาหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะงวดนี้ได้แปดกับหนึ่งระหว่างแปดกับหนึ่งนี่แอดมักหยังแอดว่าหนึ่งมักหนึ่งเนาะค่ะมักหนึ่งแห้งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะได้แปดกับหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหลักหน่วยพี่น้องแคปเอานอกนั้นมันจะเป็นเด่นบนล่างอันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะให้พี่น้องแคปเอากันหลักหน่วยมาได้บนล่างเด้อค่ะสูตรนี้อันนี้หลักหน่วยนะคะอ่าสูตรต่อไปนี่จะเป็นเด่นบนล่างอันนี้หลักหน่วยมีอยู่สูตรเดียวนะคะอ่ะจริงๆสูตรมันหลายตัวเยอะแยะ <laughs> มันหลายตัวโพดนะคะอ่ามันก็เดินบ่หลายมืออันนี้มันเดินมาหลายมือแล้วเพื่อมันเดินต่อนะคะแอดบ่ได้ตาท่าสีได้เก้ากับสองเด่นบนล่างได้อ่ะได้เก้ากับศูนย์มาเก้าได้สองกับสามมาที่ล่างสองสองได้หกกับเจ็ดมาที่ล่างหกได้สามกับสี่มาบนมาล่าง ได้แปดกับเก้ามาบนที่เก้าสามเนาะค่ะ มือนี้ ได้สี่กับห้าค่ะพี่น้องแคปเอาที่ละสูตร นะคะ เด่นบนล่างลาวพัฒนา สี่กับห้า เด่นพ่อๆกันเด้อค่ะสี่กับห้านี่นะคะ สี่กับห้าเนาะค่ะ เด่นพ่อๆกันเนาะค่ะ มันมันทำเว้าถึงว่ามืออ่าความเด่นของสูตรเนาะค่ะความเด่นของสูตร อ่าเฮาก็จับเด่นลงไปแล้วอยู่ที่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่ชุดเต็ม ค่ะไปสูตรที่สองนะคะ สูตรนี่เดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้างวดติด ก็คือสูตรนี้นะคะเพราะว่าสูตรทั้งนี้มันหลุดนะคะพี่น้อง สูตรที่อยู่ขวามือแอดนี่มันหลุดแต่ว่าสูตรที่ได้เก้ากับหนึ่งเดินมาจังสี่ แต่หลายมือแล้วยังบ่หลุดหนึ่งสองสามสี่ห้า หามืองวดที่แล้วมาทั้งเก้าทั้งหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งสามเก้าสาม แอดก็เลยถอดออกมาเพราะว่าสูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้หลุดแอดก็เลยถอดออกมา ถอดออกมา ไว้ใบนี้ตั้งหากแล้วพี่น้องจะไม่เห็นใบนี้อีกเพราะว่าแอดจะเอาออกนะคะเอาตัวอย่างเก่ามาให้เบิ่งเนาะค่ะ งวดที่แล้วได้เก้ากับหนึ่งนะคะได้เก้ากับหนึ่งมาทั้งเก้ามาทั้งหนึ่ง เป็นหลักสิบทั้งสองเลยเบิ่งได้อพี่น้องการเดินมันจะไปสิบหรือไปหน่วยเดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนว่าส่วนใหญ่มันไปหลักใดนะคะ ไปทั้งสิบทั้งหน่วยตัวค่ะ เดินหลักสิบอยู่หนึ่ง สองสามเดินหลักสิบอยู่สามสี่ห้าหามือหาหาเทือเนาะค่ะ อ่าสำหรับงวดที่แล้วหนึ่งสามเก้าสามหลักสิบทั้งสองนะคะ ไปค่อนข้างจะไปหลักสิบพี่น้อง มื้อนี้สิมีให้เห็นบ่สี่กับหกจะไปสิบหรือไปหน่วยไปลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ไปลุ้นกันอีกที่หนึ่ง ไปเด่นบนล่างสูตรนี้นะคะ เด่นบนล่างสูตรนี้เฮ็ดไว้จะพร้อมกันกับสูตรหลักหน่วยนะคะพร้อมกันกับสูตรกับสูตรหลักหน่วยนี่ นะคะแอดเพิ่งจะขัดมาลงแล้วแอดจะเอามาเทียบชนให้เบิ่งถ้าเฮ็ดแล้วนะคะ ได้เก้ากับสองเด่นบนล่าง มานำกัน ได้ห้ากับแปด มาห้าหกเนาะค่ะเดี๋ยวเริ่มคิดเครื่องไม้ถูกให้ เอาขึ้นมาได้รุดบันนั้นแอดก็เลยขานจดออกมาพี่น้อง ได้หนึ่งกับสี่ขันเบิ่งอยู่ในเหล่มก็คือยังพ่อเดินอยู่ คัดมาบัดได้รุดบันนั้นเนาะค่ะ ได้หนึ่งกับสี่สี่มาทั้งบนทั้งล่างค่ะ สี่มาทั้งบนทั้งล่าง ได้สามกับหกสามมาทั้งบนทั้งล่างอีกนะคะ มื้อนี้ได้ห้ากับแปดเนาะค่ะ ได้ห้ากับแปดสิมาบอ เอาเทียบชนกันเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นหลักหน่วยเด้อค่ะเนี่ย หลักหน่วย กับเด่น เดี๋ยวแอดจะเทียบชนกันไว้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง แคปเอา แคปเอาเด้อค่ะ อ่า มือนั่นเนาะสามหก สูตรที่หนึ่งได้สามกับหก สูตรที่สองได้สามกับหก สูตรที่สามได้เก้ากับหนึ่ง สูตรที่สี่ได้แปดกับเก้า ปรากฏว่าสามเก้า สามหนึ่งเนาะ กลับกันสลับตัวกัน มื้อนี้ห้าแปด แปดหนึ่ง สี่หก สี่ห้า ชนห้า ชนแปด ชนสี่ จะจะจับกันออกบ่ แต่ว่าสูตรที่ได้แปดกับหนึ่งเอาเป็นหลักหน่วยนะคะ จะเป็นห้าแปด ห้าหนึ่ง สี่แปด สี่หนึ่ง หกแปด หกหนึ่งบอ เนาะค่ะ สิมีให้เห็นบอก็ขอให้สูตรเดินต่ออย่าหลุดเด้อค่ะ ขอให้สูตรเดินต่อพี่น้อง นะคะ แอดขัดออกแอดก็เลยบ่ได้สูตรเก่าหนึ่งก็เลยบ่ได้เทียบมูเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะสำหรับสูตรเด่นนี่ หลักหน่วยล่างนี่เดินหลายมือ แล้วเนาะค่ะ เดินหลายมือแล้ว ก็ขอให้เดินต่อเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ อ่าเป็นกำลังใจให้แอดเนาะจะได้หายไวๆมาหาแนวทางดีๆเด็ดๆให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ